พอตื่นเช้ามาน้องก็จะมีพวกคราบน้ำตาขี้ตาแบบนี้ ก็จะเจอทุกเช้าเลยข้อห้ามข้อหนึ่งก็อย่าใช้พวกกระดาษทิชชู่มาเช็ดให้น้องนะครับ เพราะว่าเยื่อกระดาษทิชชู่จะทำให้ตาน้องระคายเคืองมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้อักเสบได้นะ ตอนนี้ก็จะมีผลิตภัณฑ์เช็ดตาสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะครับ เราก็ต้องใช้สิ่งนี้นะครับ นี่คือแผ่นเช็ดคราบน้ำตาสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะเลย ใช้ได้กับสัตว์เลี้ยงทุกชนิดนะครับ ก็สามารถที่จะใช้กับพวกน้องหมาน้องแมวได้เลยนะครับ ก็จะเป็นแผ่นแบบนี้นะครับทุกคน จะเป็นผ้าทอนะครับ ในตัวก็จะมีน้ำยาชุ่มๆแบบนี้นี่เห็นไหมน้ำยาตัวนี้ก็จะเข้าไปขจัดพวกเชื้อแบคทีเรียตามรอบขอบตานะครับ และจะช่วยชะลอการสะสมของน้ำตานะครับ และในแผ่นก็ยังมีส่วนผสมของวิตามิน บี ด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำให้ดวงตาของน้องสดใสมากขึ้นนะครับ เช็ดทุกวันนะครับ เพราะว่าน้ำตามันก็จะออกมาทุกวัน ค่อยๆเช็ดรอบขอบตา ก็สามารถที่จะเช็ดน้องหมาน้องแมวอายุตั้งแต่ สอง เดือนขึ้นไปเช็ดได้เลยนะครับ ตัวนี้จะไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีสารเคมี ไม่ทำให้ตาน้องระคายเคืองนะครับ หลังจากที่เราเช็ดตาให้น้องเสร็จแล้วขอบตาน้องก็จะสะอาดมากขึ้นครับ กระปุกหนึ่งก็บรรจุ หนึ่งร้อยสามสิบ แผ่นราคาแค่หลักสิบเอง เดี๋ยวผมทิ้งพิกัดไว้ในตะกร้า ใครสนใจก็ตามเข้าไปกดได้เลยนะครับ